ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาพัก ระหว่างทางนะครับที่ ปั๊มปตทนะ ก็มาแวะ ซื้อกาแฟที่ คาเฟ่ อเมซอนนะครับ ทีนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ เป็น มัทฉะนะครับ ผมก็เลยลองซื้อมาชิมดูนะ เป็นมัทฉะคอฟฟี่นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นชั้นนะครับ ด้านบนจะเป็นกาแฟ ส่วนด้านล่างนี้เป็น green tea นะครับ มัทฉะ green tea ก็แยกชั้นชัดเจนเลยนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ปกติ เจ็ดสิบ บาท ตอนนี้เหลือ หกสิบห้า บาท ผมก็ เคยสงสัยนะว่าการดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มที่ เอ่อมันเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยเขาดื่มกันยังไงนะ ผมก็ลองไป search อินเทอร์เน็ตดูนะครับ คือเขาให้ เอาหลอดเนี่ยนะครับ จุ่มลงไปก้นแก้วเลยครับ แล้วก็ดูด แล้วก็ชักหลอดขึ้นมานะครับ จนถึงบริเวณของกาแฟนะครับ แล้วก็ดูดอีกทีนึงนะครับ ไม่ทำให้รสชาติเนี่ยผสมกลมกลืนกันนะครับ บางคนเนี่ยก็จะเอาหลอดเนี่ย นะครับ หลอดเอ่อ ทำให้มัน mix รวมกันนะครับ รวมกันอย่างเงี้ยนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ย ไม่ใช่การคิดการดื่มอย่างนั้นนะครับ อันนี้ผมไปดูข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับ โอ้ก็ดื่มยากเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองดื่มนะครับ ก็คือว่า เอ่อดื่มดูดก้นแก้วขึ้นมา แล้วก็ชักหลอดขึ้นมาจนถึงบริเวณกาแฟนะครับ แล้วก็ดูดชิมดูนะครับ มันก็จะได้ความหวานมันนะฮะของ กรีนทีนะครับ แล้วก็ ความขมของกาแฟนะครับ ถ้าเกิดเหลือกาแฟ ด้านบนอย่างเดียวเนี่ยขมปี๋เลยฮะ ก็โอเคครับ ก็อร่อยดีนะ อันนี้คือการดื่มอย่างถูกวิธีนะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะ mix รวมกันก็ให้พนักงาน mix ไปเลยนะครับ ที่ที่จริงเราทำแยกชั้นเนี่ยเพราะว่ามีจุดประสงค์อย่างนี้นะครับ ดูดก้นแก้วขึ้นมาแล้วก็ชักหลอดขึ้นมานะครับ ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ มันถึงจะเข้ากันดีนะเขาว่ากันอย่างนี้นะ โอเคครับ ผมเดินทางต่อแล้วครับ